เห็นคำมาคอมเมนต์ในละครเนี่ยเขาบอกว่า ปากนางไปทำมาใหม่แน่เลย ทำไงอะ
เออแสดงว่าเราค่อนข้าง
อืม
sensitive กับเรื่องศัลยกรรมอะไรอย่างงี้ปะ
ก็เรา sensitive กับเรื่องปากเพราะว่าตอนมีช่วงหนึ่งเขาทำปากกระจับเราก็ไม่ได้ทำเขาก็บอกว่าปากหนาไปทำพอยุคนี้เขาฉีดปากก็เห่าเราไปทำมาอีกก็บอกว่าคุณคะตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ไปบ้าจี้ทำอะไรเลยแล้วก็ให้ฉีดก็ไม่ฉีดแล้วนี่คือแบบพีคมากแล้วอ่ะ
เออเออ
แบบพีคมากแล้วปากก็พีคอยู่แล้วฉีดอะไรอีกหรออะไรเงี้ย
หลายคนบอกว่าเราสวนกลับไปแรงมากปากปากหนาหรือปากหมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ไม่อันนี้คือปกติเราเป็นคนปากหมาอยู่แล้วไงเราก็บอกว่าปากหนาปกติค่ะปากหมาก็ปกติเช่นกันนะคะเป็นคนปากหมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ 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 เออ
ใช่ก็คือแบบว่าก็ถามก็แบบทำไมจะต้องแบบดูละครก็ดูให้สนุกสิไม่ต้องจับผิดหน้า
เออ มันเป็นความรู้สึกโกรธหรือยังไงคะ
ไม่โกรธแต่บางทีคือแบบว่ามันมันเป็นการแต่งหน้าที่มันช่วยได้เยอะอย่างเช่นแบบในเรื่องละครอ่ะมันทาแค่ปากข้างในเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันไม่ทาเต็มปากมันเลยไม่ได้แบบไปเน้นให้ปากแบบมันดูอิ่มเอิบมันก็ทาแค่ข้างในให้มันดูแบบเหมือนแบบกินไวน์อย่างเงี้ยอ่าขอบในปุ๊บทีนี้มันก็จะดูปากเล็ก
อืม
แค่นั้นเองก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากให้ดูอะไรให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่แบบเอะอะอยากพิมพ์เอะอะอยากเขียนอยากว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยแบบอยากจับผิดแบบจับผิดก็จับให้มันถูกประเด็นอย่ามาจับจับแบบจับหาเรื่องอ่ะแบบเนี้ย
เออ เอออ่ามีคนมาถามเยอะไหมครับไปทำอะไรมาใหม่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
ไม่ไม่มีนะคะเพราะว่าอย่างช่างเขาก็แต่งหนูมาแต่เรื่องแรกยังปัจจุบันเขาก็เห็นปกติแม้แต่ตัวเขาเองก็มาบอกถามเขาได้เลยว่าแบบน้องไปทำอะไรมาคือตัวเขาแต่งมาตั้งนานก็เหมือนเดิมปากก็เหมือนเดิม
อืม เออ อืม
มุมกล้องการแต่งหน้าด้วยเพราะว่าอย่างอย่างแต่งเป็นผีมันไม่ได้แต่งปกติเหมือนแต่งคนอยู่แล้วยังมันแบบ มันถึงจะดูแฟชั่นอะไรก็ตามแต่ว่ามันไม่ได้แต่งเหมือนปกติคนนะคะคืออย่างอย่างสีรองพื้นก็จะสีขาวกว่าปกติด้วย
จริงๆเราซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ไหมครับเวลาโดนแซวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่ซีเรียสไม่
โดนถาม
เออ
ซีเรียสบางคำแบบเห็นแบบพิมพ์เรื่องปากอยู่นั่นแหละก็บอกว่าก็เลยตอบไปเลยเขาจะได้แบบเรื่องหายคาใจจะได้ไม่ต้องมาพิมพ์อยู่นั่นแหละว่าแบบทำปากมาแน่ทำปากมาแน่อ่ะไม่ได้ทำจบ
มัน
แต่เหมือนเราจะ
ไง
รำคาญหงุดหงิดอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่แบบเขาคงไม่มีทางถามเราด้วยไงเขาก็คงไม่มาถามเราตรงๆแล้วก็โอเคอ่ะเดี๋ยวตอบให้รวมๆอย่างนี้
อ่าแต่เหมือนเราจะโดนเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนแบบก่อนหน้านี้ก็อวัยวะตรงก้นตรงอะไรเงี้ยเออ
โดนบ่อย หน้าหนูอาจจะเหมือนก็ได้พี่หน้าหน้าหนูอาจจะเหมือนคนแบบเสพติดขั้นรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมือนอยู่อะไรเงี้ย
เออ
คนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหรือแซวหรือแซะอะไรอย่างเงี้ยเราตอบกลับคอมเมนต์ไหมคะ
อืม ไม่จริงๆก็ตอบนะคะตอบได้อะไรเงี้ยคือส่วนมากจะตอบเป็นแนวไลฟ์มากกว่าว่าแบบว่าเออไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็อย่างจมูกเขาก็ถามเราก็บอกว่าไม่ได้มีแกนอยู่ข้างในมีแค่ฟิลเลอร์แล้วขูดออกก็บอกว่า จะต้องแบบรอบหน้าไปขูดต้องให้อัญเชิญเข้ามาดูในห้องด้วยไหมว่าแบบว่าเนี่ยไม่ได้ใส่นะอย่างเงี้ย
เราเป็นคนแบบไม่ทนกับพวกโซเชียลบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เฉยเฉยด้วยเฉยเฉยด้วยแต่ว่าอยากรู้ก็กล้าตอบอะอยากเราก็พิมพ์มาพิมพ์มาท่องๆอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็พิมพ์มาอยากรู้ก็ตอบอย่างเงี้ย
มีถามแรงๆบ้างไหมครับแบบ direct อะไรเงี้ยหาเราเลยโดยตรงเราแบบไม่ได้เปิด
อืม เมื่อก่อนเคยมี direct มา direct มาเลยทำอะไรมาบ้างบอกมาเลยเดี๋ยวนี้ไปทำหมอไหนอะไรยังไงบอกว่า ท้องแม่ไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
พอแบบท้องแม่ไหมถามแม่ดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
คือบางทีเราแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนตาโตหรือแบบจมูกโด่งหรือแบบโครงหน้ามันอาจจะเป็นร่วมสมัยสมัยนี้ด้วย
เออ
มันก็เลยแบบในยุคก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่แบบเล่นเรื่องแรกๆดอกโศกอะหน้าหนูก็ยังไม่ถือว่าตอนนั้นมีแต่คนด่าหนูขี้เหร่อะพี่เข้าใจไหมตอนนั้นแบบอุ้ยนางเอกมาเป็นนางเอกได้ไงขี้เหร่จะตายนู่นนี่นั่นพอเรื่องนี้มาอยู่ๆสวยขึ้น
เออ
ทำแน่นอนแบบเฮ้ย เฮ้ยแค่แบบตอนนี้ยุคสมัยคนฮิตหน้านี้ก็เหมือนเป็นการโชคดีเราไปว่าแบบเอ้ยอยู่ๆคนก็แบบชอบหน้าเล็กๆขึ้นมาชอบหน้า V shape อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแต่ว่าทำไมมันต้องเป็นประเด็นว่าแบบต้องทำเนี่ย
อืม อืมพอเราสวนกลับไปแรงๆคนก็มองว่าเราแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ เออเป็นลุคเราก็แรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็ อืมก็เป็นปกตินะต่อให้เขามาถามในชีวิตประจำวันปกติก็ตอบเขาอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็คงตอบเขาอย่างเงี้ยเขาแบบทำไมก็ไม่ไม่ได้ทำปากหนาปกติอะค่ะพี่
การตรงความตรง
มันตรงไปหรือว่าอะไรเลี่ยงหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็มีบอกนะแต่หลังๆเขาก็แบบว่าด้วยความที่เราก็บอกว่าเราชัดเจนคือถามว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เป็นทั้งแบบเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าอะไรเงี้ยเราเป็นเราก็เป็นอย่างเงี้ยต่อให้เขามาเจอเราข้างนอกเราก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็ตอบเขาตรงๆบอกว่าว่าพี่หนูไม่ fake หนู fake ไม่เป็นด้วยหนูก็บอกเขาหนู
เออเออ
fake ไม่เป็นพี่จะให้หนูแบบ เออจะตอบเขาอ้อมแม่น้ำทั้งห้าคุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็กว่าจะถามเราหนูก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องหรอกหนูว่าอ่ามาตรงมาแล้วก็ตรงตอบกลับเพราะว่าให้หนูไปตอบอ้อมหนูก็คิดคำไม่ได้ว่าแบบ เออจะตอบเขายังไงดีวะแบบอ่าสมมุติถ้าเกิดแบบประเด็นเรื่องปากเงี้ยจะตอบว่าเออคือว่าปากนะคะแบบว่าไม่ได้ทำมาจริงๆนะคะอย่างเงี้ยแบบ เสียเวลา จบให้เลยจบเนี้ยจบใช่
เออ จบ
คือบางบางทีคุยดีๆก็ไม่ค่อยจบกันง่ายๆอ่ะเพราะไม่เห็นจะจบกันสักทีแบบเวลาพี่ไม่ได้ทำจริงๆไม่อย่ามาเถียงฉันฉันรู้ดี
อ่า อ่า
อ้าว คือเคยเจอประเด็นอย่างนี้มาแล้วว่าแบบว่าไม่ได้ทำจริงๆพี่ไม่ได้ทำอย่ามาโกหกเนี่ย
เออ
เอ้า เอารู้ดีไปอีกเอาเอาพี่หนูไม่ได้ทำจริงๆเธอมันโกหกเอ้าเคยไปตอบเคยตอบไลน์แล้วเคยตอบแล้วแล้วเขามาคือยาวอ่ะพี่ยาวเป็นหน้าๆเลยไม่จริงไม่ใช่ไม่ไม่เออ
อืม อืม เออ อืม อ่ะ
เออ
ก็เลยตอบ
อย่างบางคอมเมนต์มันยั่วโมโหเราไหมครับ
มาไม่ได้ยั่วโมโหแต่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าอยากได้ความจริงแต่พอตอบความจริง
มีแล้ว
ไม่ยอมรับความจริง
ดำน้ำเหรอ
เออดีๆไม่ชอบเออสงสัยจะชอบแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ดำน้ำนี่หีบหล่อเหรอ ถามนางหน่อยละ
อ่าอ่า
อ่าถามถึงเรื่องละครหีบหลอนว่าดำน้ำถึงสิบชั่วโมงเลยเหรอ
ค่ะ
โอ
เลยเหรอ
อืมเกือ้บเกือบ
เกือบสิบ
รวมๆแล้วรวมๆแล้วอืม
อืม
ก่อนหน้านี้เห็นมาว่ามันมีเอฟเฟกต์กับตัวเราเยอะยังยังมีอยู่ไหม
มัน
ก็ยังมีอย่างช่วงนี้ก็ยังถ่ายทำงานไปก็ไข้ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะบางวันตื่นขึ้นมาก็ไข้ขึ้นแบบแบบคือเขาเรียกไงอ่ะแบบเหมือนอุณหภูมิร่างกายหรือแบบอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงตลอด
การถ่ายทำ
เออ
ด้วยมันก็เหมือนแบบมันมันอยู่ในช่วงที่ว่าพยายามจะปรับตัวแต่มาเจออากาศด้วยก็ปรับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือถ้าถ่ายนานขนาดนี้คือ feel มันไม่ได้หรือว่ายังไงครับ
มันไม่ใช่ feel ไม่ได้แต่ด้วยร่างกายเราพอมันจะเข้าสามสิบมันก็จะมีการถดถอยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำงานมาตั้งแบบแปดเก้าปีอ่ะเราก็ทำแบบเราใช้ร่างกายสมบุกสมบันมากเราก็ใช้ใช้ใช้ไปจนบางทีเราไม่ได้ไปบำรุงก่อนหน้านี้พอวันหนึ่งเนี่ยมันมันป่วยอ่ะ
อืม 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 อืม
มันก็เริ่มแบบไปเรื่อยๆอ่ะมันมันคือเข้าใจแล้วว่าอายุกับสุขภาพมันจะถดถอยไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ดูแลตั้งแต่แรกเนี่ยเวลามันถดถอยนี่คือแบบมันลงเป็นโดมิโนอ่ะมันแบบกิ้ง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 ลงไปต่อให้เราจะพยายามพยุงพยายามกินยาพยายามนอนรักษายังไงคือมันไม่พอ
อืมอืม เออด้วยบทมันเครียดมันกระทบกับการที่เราเป็นไทรอยด์ไหมครับ
ก็ตอนนี้พยายามพยุงไม่ให้เป็นอยู่ค่ะพยายามไม่ให้เหนื่อยมากพยายามแบบนอนให้เต็มที่คือคือพยายามอ่ะคือช่วงนี้พยายามดูว่าแบบไม่ไม่เพลียมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยคือพยายามจะแบบไม่ทำอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เข็ดไหมคะกับบทหนักๆแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงๆมันสนุกนะมันก็ไม่ได้เข็ดแต่ว่ามันสนุกดีแต่ว่าแค่อาจจะถ้าเกิดต้องรับใหม่อาจจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมกว่านี้อะไรเงี้ย
อา อืม
ไม่ค่ะก็คือยังช่วงนี้ยังยังไม่มีอาการคือเห็นได้ว่ายังบวมอยู่ก็แปลว่ายังโอเคดีอยู่ค่ะเพราะว่าที่บ้านเป็นไทรอยด์แบบผอมถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันลงวาบวาบวาบเนี่ยจะจะมีปัญหาแล้ว